ธุรกิจประเภทไหนที่จะเติบโตเมื่อมีคนอยู่คนเดียวเพิ่มมากขึ้น คำว่าธุรกิจสำหรับคนเหงา ธุรกิจสำหรับคนโดดเดี่ยว คนอยู่คนเดียว หรือคำว่า loneliness economy กำลังเป็นคำสำคัญของการตลาดในยุคปัจจุบันครับ เพราะในปัจจุบันนี้มีคนที่อยู่คนเดียว ไม่มี partner ไม่มีคู่ชีวิต แล้วก็แยกตัวออกจากสังคมเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ลองดูตัวอย่างจากประเทศเกาหลีใต้ครับ ข้อมูลจากสำนักงานสถิติของประเทศเกาหลีใต้เขาได้ระบุไว้ว่าในปี 2024 นะครับ คนเกาหลีใต้เสียเงินสำหรับการดูแลสัตว์เลี้ยงต่อตัวต่อเดือนนะครับ ที่ 142,000 วอน หรือประมาณ 100 เหรียญสหรัฐ หรือแปลงเป็นเงินไทยก็คือ 3,500 บาท ซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงที่สุดนับตั้งแต่มีการเก็บข้อมูลมาครับ เพราะเวลานี้คนเกาหลีใต้มีลูกน้อยลงมาก แต่งงานน้อยลงมาก แล้วก็เมื่อมีคนอยู่คนเดียวมากขึ้น มีความเหงาเพิ่มมากขึ้น เขาก็หันไปลงที่สัตว์เลี้ยงครับ มีการดูแลสัตว์เลี้ยงเป็นอย่างดี ให้อาหารพรีเมียม มีของเล่น มีที่อยู่อาศัย มีพื้นที่พักผ่อนอย่างดี มีการพาสัตว์ไปออกกำลังกาย ไปเข้าสังคมต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายในการดูแลสัตว์เลี้ยงก็เพิ่มขึ้นมากตามไปด้วย ต้นเหตุมันมาจากคนเกาหลีใต้เป็นสังคมเมืองที่มีความเหงา ความโดดเดี่ยวเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆครับ ทางสถิติของเขาเมื่อปีคศ 2023 นะครับ เขาระบุว่ามี Single Household Person ก็คือครัวเรือนที่มีคนอยู่คนเดียว อยู่ตัวคนเดียวเลยครับ ไม่มี partner ไม่มีคู่ชีวิต อยู่แค่ตัวเขาคนเดียวเนี่ย มีถึง 7,820,000 ครัวเรือน ซึ่งคิดเป็นจำนวนถึง 35.5% ของจำนวนครัวเรือนทั้งหมดในประเทศเกาหลีใต้ แปลตรงไปตรงมาครับว่า 1 ใน 3 ของครัวเรือนในประเทศเกาหลีใต้ เป็นครัวเรือนที่มีสมาชิกอยู่แค่คนเดียวโดดๆ แล้วข้อมูลตัวนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 4.4% จากข้อมูลปีคศ 2022 และนับเป็นจำนวนครัวเรือนคนเดียวที่มีมากที่สุดนับตั้งแต่สำนักงานสถิติของประเทศเกาหลีใต้เก็บข้อมูลนี้มาตั้งแต่ปี 2015 นะครับ พอเจาะลงลึกถึงกลุ่มอายุบ้างครับ ครัวเรือนของคนอยู่คนเดียวเนี่ยส่วนใหญ่แล้วอยู่ที่กลุ่มคนที่มีอายุน้อยกว่า 30 ปีครับ คิดเป็น 35.9% ของครัวเรือนของคนที่อยู่คนเดียวทั้งหมดครับ รองลงมาครับก็คือกลุ่มผู้สูงอายุ อายุเกิน 65 ปีขึ้นไปนะครับ กลุ่มผู้สูงอายุที่อยู่คนเดียวโดดๆนะครับ คิดเป็น 3.1% ของครัวเรือนทั้งหมดในปี 2024 ครับ โดยที่เพิ่มขึ้นจากเพียงแค่ 16% ในปี 2020 เพราะฉะนั้นมีแนวโน้มของการเป็นครัวเรือนของคนอยู่คนเดียวสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุเพิ่มมากขึ้น ลองมาดูสาเหตุกันครับว่าทำไมจำนวนครัวเรือนของคนอยู่คนเดียวโดดๆจึงเพิ่มมากขึ้นในประเทศเกาหลีใต้ อันที่1ครับสำหรับกลุ่มวัยหนุ่มสาวเนี่ยนะครับเขาตัดสินใจอยู่คนเดียวโดยไม่แต่งงานไม่มีคู่ชีวิตหรือว่ามีแฟนครับแต่ว่าชะลอเวลาของการแต่งงานไปเรื่อยๆโดยยังไม่คิดว่าจะแต่งงานเมื่อไหร่แม้ว่าอายุจะค่อนข้างมากแล้วก็ตามทีนะครับเพราะว่าการแต่งงานของประเทศเกาหลีใต้นี่ใช้เงินใช้งบประมาณเป็นจำนวนมากราคาที่อยู่อาศัยก็แพงครับเพราะว่าเมื่อแต่งงานแล้วก็ต้องมีที่อยู่อาศัยที่ขนาดใหญ่เพียงพอที่จะอยู่กัน2คนและเผื่อไว้สำหรับที่จะมีลูกในอนาคตก็ต้องมีที่อยู่อาศัยซึ่งใหญ่ขึ้นตามไปด้วยแต่ว่าราคาที่อยู่อาศัยของประเทศเกาหลีใต้มันแพงมากครับเรื่องต่อมาครับถ้าแต่งงานแล้วตัดสินใจมีลูกก็จะมีปัญหาเรื่องของเศรษฐกิจตามมาอีกเพราะว่าค่าใช้จ่ายในการดูแลเลี้ยงดูลูกจนเติบโตเป็นผู้ใหญ่สามารถดูแลตัวเองได้พ้นอกพ่อแม่เนี่ยนะครับมันใช้เงินเป็นจำนวนมากเมื่อเทียบกับภาวะบีบคั้นบีบรัดทางเศรษฐกิจของประเทศเกาหลีใต้แล้วก็ยังมีปัจจัยอื่นๆอีกแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคนที่อยู่คนเดียวในวัยหนุ่มสาวจะไม่มีการเดทไม่มีการไปมีความสัมพันธ์กับคนอื่นๆนะครับเพราะว่าข้อมูลเขาระบุไว้ว่าแอปพลิเคชันแล้วก็องค์ประกอบต่างๆที่จะสนับสนุนการเดทหรือการไปคุยกันกับคนที่เขาสนใจหรือคนที่จะมีโอกาสที่จะพัฒนาเป็นแฟนกันเนี่ยครับมีคนใช้งานเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ทำรายได้เพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากเช่นกันนะครับ เหตุผลข้อที่2นะครับของการมีครัวเรือนอยู่คนเดียวเพิ่มมากขึ้นเพราะว่ามีการแต่งงานแล้วหย่าร้างกันครับเดิมมีคู่ชีวิตอยู่แล้วก็แยกย้ายกันหย่าร้างกันแล้วก็ออกมาอยู่คนเดียวกันทั้งสองฝ่ายนะครับซึ่งข้อมูลในเชิงสถิติของประเทศเกาหลีใต้ได้บอกไว้ว่าเขาเป็นประเทศที่มีอัตราการหย่าร้างสูงเป็นอันดับ2ของประเทศ OECD ก็คือประเทศที่พัฒนาแล้วทั้งหลายนะครับโดยที่มีอัตราการหย่าร้างอยู่ที่ 1.8 คู่ต่อประชากร 1,000 คนเป็นอันดับ2รองจากประเทศตุรกีนะครับที่มีอัตราอยู่ที่ 2.1 คู่ต่อประชากร 1,000 คน เหตุผลที่3ครับของการมีครัวเรือนอยู่คนเดียวเพิ่มมากขึ้นก็คือมีคู่สมรสครับอยู่ด้วยกันด้วยแต่ว่าคู่สมรสได้เสียชีวิตไปก่อนเพราะฉะนั้นคนที่เหลืออยู่ก็อยู่คนเดียวนะครับแล้วก็จะเป็นคนที่เคยมีคู่สมรสอยู่ด้วยคนเหล่านี้จะมีปัญหาเรื่องของสุขภาพจิตและเรื่องของการดูแลตัวเองสำหรับครัวเรือนของการอยู่คนเดียวมากครับเพราะว่าเมื่อก่อนเขาเคยมีคู่ชีวิต เคยมีคนที่ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันและมีคนที่คอยให้คำปรึกษาช่วยเหลือทางด้านสภาพจิตใจและก็ร่างกายด้วยนะครับเมื่อเขามาอยู่คนเดียวด้วยเหตุผลที่บังคับว่าคู่สมรสได้จากไปก่อนเนี่ยก็จะเป็นปัญหาในการดูแลตัวเองต่อไปนะครับ สิ่งที่เป็นประเด็นสำคัญที่เราคุยกันในวันนี้ก็คือมันไม่ได้มีแง่ลบเพียงอย่างเดียวครับมันมีองค์ประกอบทางธุรกิจหรือว่าธุรกิจบางสาขาครับที่เจริญเติบโตขยายตัวขึ้นเป็นอย่างมากเนื่องจากการมีครัวเรือนของคนอยู่คนเดียวเพิ่มมากขึ้นหรือมีคนโดดเดี่ยวมีคนเหงาเพิ่มมากขึ้นนะครับแน่นอนที่ผมบอกไปแล้วก็คือเรื่องของการดูแลสัตว์เลี้ยงอย่างลูกนะครับ โดยที่สินค้าและบริการต่างๆที่จะตอบสนองความเหงาตอบสนองการอยู่คนเดียวและทำให้เขากลับไปมีสังคมอีกครั้งจะสังคมกับมนุษย์ด้วยกันสังคมกับสัตว์เลี้ยงหรือว่าสังคมกับบอทสังคมกับ เรื่องของออนไลน์ Virtual AI ต่างๆก็จะสามารถที่จะเติบโตขึ้นได้กับสังคมของคนเหงาไม่ว่าจะเป็นที่ผมบอกแล้วนะครับการดูแลสัตว์เลี้ยงเรื่องของธุรกิจ dating หรือแม้แต่การเช่าผู้ชายหรือผู้หญิงตามที่มีอายุมีลักษณะเฉพาะเจาะจงความรู้ต่างๆที่สอดคล้องกับความต้องการของตัวเองให้มาเป็นเพื่อนคุยเพื่อนทานข้าวก็เติบโตขึ้นเป็นอย่างมากในประเทศเกาหลีใต้รวมถึงที่ปรึกษาทางจิตวิทยาทางการใช้ชีวิตไลฟ์โค้ชต่างๆสำหรับคนอยู่คนเดียวไม่มีอะไรทำไม่มีคู่คิดก็ต้องการคู่คิดคนแนะนำแนวทางในการใช้ชีวิตได้ระบายได้คุยก็เจริญเติบโตทางเศรษฐกิจเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากทีเดียวในสถานการณ์ของการที่มีครัวเรือนอยู่คนเดียวเพิ่มมากขึ้น นั่นคือสถานการณ์ของประเทศเกาหลีใต้ครับประเทศที่มีอัตราการเกิดของเด็กน้อยที่สุดในโลกมี fertility rate ต่ำที่สุดในโลกนะครับการเป็นสังคมของคนอยู่คนเดียวครัวเรือนของคนอยู่คนเดียวกำลังเป็นปัญหาของประเทศเกาหลีใต้ซึ่งประเทศไทยก็คงจะเจอปัญหานั้นในอีกไม่นานก็ตามๆกันมานะครับเขาไปก่อนแล้วเราจะได้ศึกษาบทเรียนของเขามาเป็นเยี่ยงอย่างและเป็นแนวทางที่เราจะรับมือสังคมของคนอยู่คนเดียวต่อไปในอนาคตวันนี้ต้องลาไปแค่นี้แล้วพบกันใหม่ใน episode ต่อไปสวัสดีครับ